อัสสลามุอะลัยกุมนะครับเพื่อนๆ จากเคสล่าสุดที่ผมไปแปลมานะครับ มีลูกค้าชาวอาหรับท่านหนึ่งนะครับผม คนไข้ล้มในห้องน้ำมา และทีนี้คนไข้เกิดมีอาการปวดที่หัวไหล่ และก็มีปวดที่นิ้วเท้านะครับ ทีนี้คุณหมอได้แนะนำให้คนไข้ทำการเอ็กซเรย์ เราก็ได้เอ็กซเรย์ทั้งสองตำแหน่งเลยนะครับ ทั้งไหล่และก็เท้าครับผม จากนั้นเราก็ไปเอ็กซเรย์เรียบร้อย คุณหมอแจ้งผลแล้วก็ไม่มีกระดูกร้าว และไม่มีหักนะครับ และได้ให้แผนการรักษานะครับ ด้วยการฉีดยา กินยา และให้ใส่เฝือกที่เท้าชั่วคราวนะครับผม ในภาษาอาหรับนะครับ เพื่อนๆ เราจะแปลว่ายังไงดีนะครับ ผมขอใช้สำนวนแบบส่วนตัวของผมเลยนะครับ เพื่อเพื่อนๆ รับเป็นแนวทางได้นะครับ المريض طاح في الحمام فيسبب الآلام بالكتف وعنده آلام كمان بالقدم أو أصابع حق القدم وفيها نسبة الانتفاخ. فدكتور طلب تسوي الأشعة على مكانين، على حق القدم، الأصابع حق القدم والكتف. فدكتور شاف الصورة الأشعة ما في الشرخ والكسر. فدكتور يعطي طريقة العلاج، تسوي الإبرة وتأخذ العلاج وتحط الجبيرة مؤقت. ได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆ เลยนะครับ ในการแปล ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ مشكورين นะครับผม